โอ้ เผ่งอัง เผ่งอัง
เผ่งอังสู้
เผ่งอัง เย้
เผ่งอัง
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเผ่งอังจะพาเพื่อนๆไปแข่งว่ายน้ำ
ไปดูแข่งว่ายน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้มีแข่งว่ายน้ำกี่ท่าคะ
5 ท่า
5 ท่ามีอะไรบ้างคะ
กบ
ท่ากบ
ฟรีสไตล์
ฟรีสไตล์
กรรเชียง
กรรเชียง
ผีเสื้อ
ผีเสื้อ จับโฟม
จับโฟมเตะขา
จับโฟมเตะขา ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นเหรอ แล้ววันนี้มีใครมาเชียร์หนูบ้าง
คิน
น้องคินเหรอ แต่เอเดนเอ็นย่ายังไม่รู้นะว่าเอเดนเอ็นย่าจะมาหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ใช่
อยากให้เพื่อนๆมาไหมคะ
อยาก
แต่เอน่าวันนี้เอน่าไม่ได้มานะ ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะมีทริปไปไหน ไปไหน ไปเมืองกาญ ไปบ้านเอน่าใช่ไหม
เรียนอีกพรุ่งนี้อยู่แล้วก็อีก1วัน แล้วก็อีก5ไปโรงเรียนอีก1
อีก5
วันแล้วก็ไปวัดเอน่า
ใช่ วันนี้ตั้งใจแข่งนะคะ หม่าม้าขอถ้วยกาแฟด้วยนะคะ <laughs> โอเค
Hamburger, hot dog and fries. This is junk food. Fatty burger, salty fries. We do not eat junk food. Yummy, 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 yummy meal time. Yummy, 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 yummy meal time. Yummy, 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 yummy meal time. Yummy, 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 yummy.
เรากำลังจะไปไหนคะ ไปไหนคะ
แม่น้ำ
สู้ไหมคะ ไหนสองมือหน่อยค่ะ
สองนิ้วค่ะแม่
ไปค่ะ
Let's go! Yay!
น้องเลือกกี่ขวบคะ
4 ขวบค่ะ
ด้านนี้
เผ่งอังค่ะ
ดื่มน้ำเปล่าได้ ดื่มจิบๆบ่อยๆคุณแม่อากาศเย็น
โอเค
ห่มผ้าหนาๆหลังจากอุ้มเสร็จเปลี่ยนชุดเลยแล้วก็ห่มผ้านะ
ได้
ดูแลตัวเองด้วยโอเคไหมคะเดี๋ยวเจอกันในสระว่ายน้ำนะโอเคสู้ๆไป
ตอนนี้เราอยู่กันที่ DBS
ถึงแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงยิมนั่งพักกันอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะมีแข่งตอนกี่โมงคะ
บ่ายโมงค่ะ
ท่าแรกคือท่าอะไรเอ่ย ขอดูหน่อยสิ อ๋อ นี่ไง ท่าแรกคือท่า จับโฟมเตะขา ท่าที่สองฟรีสไตล์ ท่าที่สาม backstroke คือกรรเชียง แล้วก็ท่าผีเสื้อ แล้วก็ท่ากบ
กบอ่ะ
ท่ากบท่าสุดท้ายเลย
<laughs>
ใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค ตื่นเต้นไหมคะ ไม่ตื่นเต้น <laughs> ไหนเพ่งอังขอดูหน่อยค่ะ
ลูกสา มหาลูกสาวหมดเลยเหรอ
อย่าลบนะ โอ้ลูกสามหมดเลยจริงๆด้วย เมื่อกี้มาก็ไม่ได้สังเกต แข่งห้าท่าอยู่คนเดียวเลย
คนอื่นเพิ่งสามท่า
สี่ท่าก็มีค่ะ สวัสดีแม่วาลินกันสวัสดีค่ะ
คิน คินคินคินบายบายすごいすごい
รออะไรคะ รอเตรียมใช่ไหม เตรียมตัวไปว่าแข่งไว้นะ
อันนี้แบบว่าไฟพัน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 
เพราะว่าอันเนี้ยตารางมันรัด
พัน
เพลงอังสู้สู้เพลงอังสู้สู้
พัน
Swimsuit, okay. Swimming cap, okay. Swimming goggles, okay. Warming up, okay.
ไปแล้ว
And now, let's learn how to breathe first.
เพลงอัง
Underwater, out of water,
ไปเลย ไม่ต้องมอง
ไปเลยเพลงอังไปเลย
underwater,
ลูก
out of water.
ไปเล ย
Splish, splash, it's so
สาม
เพลงอังสู้สู้
fun. Time to swim!
เพลงอังสู้สู้
Now let the swimming begin. Feel free to swim as you like.
ไป
Ready?
ไปเลยลูกเพลงอัง
เลย
Go!
ไปเลย
ไปเลย
On the water.
เพลงอั
Move your
ง
ไปเลย
arms like a windmill. Backstroke. Arms and legs.
เพลงอัง
Fold and spread.
ไปลู
Fold and Swim like a frog.
เก่งมาก
すごいすごい
Circle with your arms. Push with your feet.
หม่าม้าเห็นจากข้างบนแล้วค่ะ ไหนชูเหรียญหน่อย
แข่งได้ที่หนึ่งจากคนโดนเล็กได้ที่หนึ่งเขาได้ที่สอง
หรอ
คนอื่นได้ที่สองที่สามแต่หนูได้ที่หนึ่ง
โอเค
ครูต่ายก็ยังชมเลย
โอเค
ชมทุกครูเลย
ถ้าต่อไปก็เอาให้มันสุดๆเลยนะ โอเคไหม
มามาได้ตุ๊กตาด้วย
ให้หม่าม้าเก็บไว้ก่อนไหม
ให้หมาหมา
ขอบคุณค่ะ เอาเหรียญมาให้หม่าม้าถือไว้ ขอบคุณค่ะ
Swimsuit, okay. Swimming cap, okay. Swimming goggles, okay. Warming up, okay. And now, let's learn.
เฮงอังสู้สู้ เฮงอัง
ไปแล้ว
แว่นหลุดแว่นหลุด
นั่นก็เป็นค่ะแม่
Oh my god.
ถ้าครูเดือนไม่ลงมาช่วย หนูจมแน่ๆเลย ขอบคุณครูเดือนนะคะ จุบุจุบุ แข่งต่อค่ะ すごいすごい
หิวไหมคะเพ่งอ้างนี่นักกีฬาเติมพลังก่อนนักกีฬา
Yummy.
เหนื่อยมากวันนี้ เชียร์เหนื่อยเลยใช่ไหม
Yes.
เพ่งอังได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงพี่คินเรียกไหม ไม่ได้
นภัสสรเด่นล่า
เห็นเต้าหัวตัวเองใช่ไหม เห็นหัวตัวเองใช่ไหม
รุ่น4 บายค่ะในรุ่น4 บาย DBS ค่ะ
เขินอะไร เมื่อกี้ได้เหรียญอะไรคะ
เหรียญ
เหรียญอะไรคะ เหรียญเงินใช่ไหมเมื่อกี้ฟรีสไตล์ได้เหรียญเงินใช่ไหมคะ ต่อไปกรรเชียงเอาเหรียญทองนะ โอเคเปล่า โอเคเปล่า แว่นไม่หลุดแล้วนะ ไม่ดึงแว่นเล่นแล้วนะ
กรรเชียงอาจจะช้าหน่อย
ไม่เป็นไร แต่ว่าอย่าดึงแว่นเล่นนะ โอเคไหม แว่นแล้วพอใส่ลงไปแล้วก็กดดันเข้าไป อย่าลืมดันเข้าไปให้มันดูดดูดด้วยนะ เออ ดันแล้วให้มันดูดดูดโอเคปะไม่งั้นเดี๋ยวมันหลุดอีก เข้าใจไหมคะ โอ้โห
นะเผ่งอังได้ยิน
เผ่งอังได้ยินไหม
ได้ยิน
เชียร์เหมือนเผ่งอังแข่งอยู่เลยอ่ะ
เผ่งอังสู้สู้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 
เผ่งอังสู้สู้ เผ่งอัง เผ่งอังสู้สู้ เผ่งอังสู้สู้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 
すごいすごい。
Swimsuit, okay. Swimming cap, okay. Swimming goggles, okay. Warming up, okay. And now, let's learn how to breathe first.
เผ่งอังมาแล้วนะพี่ ดังๆเลยนะ
เผ่งอัง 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 เอาอีกเอาอีกเอาอีก เผ่งอังสู้สู้เผ่งอัง เผ่งอัง เผ่งอัง เผ่งอังสู้สู้
โอเคโอเค
Swimsuit, okay. Swimming cap, okay. Swimming goggles, okay. Warming up, okay. And now, let's learn how to breathe first. Underwater, out of water, underwater, out of water. Splish, splash, it's
すごいすごい。
Time to swim!
すごいすごい。
Begin. Feel free to swim as you like. Ready? Go!
Tommy Up Up on the water.
ท่าสุดท้ายแแล้วเหนื่อยสุดๆเลยเผ่งอังจะพยายามนะคะ สู้สู้สู้
Okay, swimming cap. Okay, swimming goggles. Okay, warming up. Okay, and now let's learn how to bleed first. Underwater, out of water, underwater, out of water. Splish, splash, it's so fun. Time to swim. Now let the swimming begin. Feel free to swim as you like. Ready? Go!
Tummy up, up. On the water.
Move your arms like a windmill. Stroke. Arms and legs. Fold and spread. Fold and spread. Swim like a frog. Breaststroke.
Big circle with your arms. Push with your feet.
Fly like a butterfly. Butterfly stroke. Oh, is that freestyle swimming? That's so fast. Left hand, right hand. Touch the water back. Into the water, splish, splash.
เก่งมาก
Wow! <laughs> Swimming, swimming, swim away.
すごいすごい
Swimming, swimming, swim away. And like the dolphin,
โอ้ยเหนื่อยแทน
so cool. We love swimming pool.
Thank you. จุบุจุบุ มาเอากระเป๋ามา
เดี๋ยวไปแต่งตัว เดี๋ยวไปแต่งตัวข้างบนก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยลงมา เดี๋ยวเราต้องทำยังไงต่อ
แล้วหนูก็จะเอาเหรียญไปโชว์อาม่าจะเอาเหรียญไปโชว์อาม่า
โอเค
ถ้วยรางวัลหนูได้ไหมอ่ะ
ไม่รู้
เดี๋ยวต้องรอถามครู
อ่ะไปไหนได้กี่เหรียญขอดูหน่อย ได้กี่เหรียญ
5 เหรียญ
ได้2เหรียญทอง3เหรียญเงิน ใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ หนึ่ง สอง สาม โอเค สรุปวันนี้เผ่งอังได้กี่เหรียญคะ
5 เหรียญค่ะ
ได้อะไรบ้างคะ เหรียญทองกี่เหรียญ
เหรียญทอง3 เหรียญ
เหรียญทอง 2 เหรียญ
2
เหรียญเงินกี่เหรียญคะ
3 เหรียญค่ะ
แล้วก็ได้ถ้วยสะสมอันดับ 1ใช่ไหมคะ รุ่น 4 ขวบ คะแนนสะสมได้ที่ 1 รุ่น 4 ขวบ เก่งมากเลย
ได้ที่ 1อันเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ได้ที่ 1 รุ่น 4 ขวบค่ะ
เพื่อนๆชอบคลิปนี้ไหมคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องโอ้โหเพลงกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุบูจุบู ไปดูภาพเก็บตกของเผ่งอังกัน
Swimsuit, okay. Swimming cap, okay. Swimming goggles, okay. Warming up, okay. And now, let's learn how to breathe first. Underwater, out of water, underwater, out of water. Splish, splash, it's so fun. Time to swim! Now let the swimming begin. Feel free to swim as you like. Ready, go!
Tommy Up Up on the water.
Move your arms like a windmill. Backstroke! Arms and legs. Fold and spread. Fold and spread. Swim like a frog. Breaststroke.
Big circle with your arms. Push with your feet.
Fly like a butterfly. Butterfly stroke. Oh, is that freestyle swimming? That's so fast. Left hand, right hand. Push the water back. Into the water, splish, splash. Front crawl. Wow! <laughs> Swimming, swimming, swim away. Swim like a